แต่เขาถ่ายแล้ว
อ๋อ
ไอ้แก๊ปมึงยังไม่มาเลยเนี่ย
กูต้องโทรตามแก๊ปใช่ไหมนะ
มึงต้องโทรอะไรแก๊ปก่อนพี่เขาเริ่มถ่ายแล้วตอนเนี้ยวันนี้พวกผม EATSLP พวกผมอ่ะจะกลับมาแบบเหมือน reunion กันใหม่คลิปแรกที่ทำกันเลยอ่ะคือคลิปกินก๋วยเตี๋ยวแต่ตอนเนี้ยยังไม่ครบเหมือนคลิปแรกเลยลองย้อนไปดู
คนที่ตามมาก็ชื่อแก๊ปนะ ก็
แล้วมันจะเหมือนเดิมเลยทุกอย่างมันจะเหมือนเดิมมากๆรอไอ้แก๊ปครับ
ไม่รับสายว่ะ แอคนิดหน่อย
มึงเนี่ยนะกี่โมงแล้วนัดกันกี่โมง2 ปีที่แล้วยังไงเหมือนเดิมมึงอ่ะ
รถมันติด
มึงไม่ต้องรีบไปได้เขารอมึงคนเดียวเลยเนี่ย
ไม่รถมันติดเว้ย
ถ้ารถไม่ติดจะมายังไงอ่ะ
อ้าวไอ้เหี้ย
ไป
นี่เราอยู่ที่ร้านอนงก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับเราจะมาทำ challenge กันนะครับกินก๋วยเตี๋ยวให้มากที่สุดใครน้อยสุดเลี้ยงครับ
รอบนี้พิเศษรอบนั้นอ่ะ2 คนเลี้ยงไงแต่ว่ารอบเนี้ยคนสุดท้ายอ่ะเลี้ยงเต็มๆไปเลย
ทั้งโต๊ะเลย
เออเลี้ยงทั้งโต๊ะเลย
หมกเหมือนเดิม
เฮ้ยกูว่ามันง่ายไปว่ะใครแพ้ต้องเลี้ยงทั้งร้านเลยดีกว่า
ปิดร้านเลี้ยงเนี่ย ทั้งร้านเนี่ย
ต้องทั้งร้านเลย
งั้นเดี๋ยวกูโทรปิดร้านก่อน เอาแค่เราพอ
โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างในเลยครับ
นี่ก็คือบรรยากาศในร้านนะโต๊ะเดิม
มึงก็นั่งตรงนี้นี่มึงก็นั่งนี่กูก็นั่งนี่เอ้ยแต่ข้างมามันมีคนหนึ่งไม่ใช่เหรอไปไหนแล้วเฮ้ย
ตายไปแล้วโดนรถชนเมื่อเช้า
จริงๆร้านโหผ่านมา3 ปีป่ะ
ก่อนหน้านั้นอีกกินตั้งแต่สมัย มัธยมอ่ะ
เฮ้ยยังเหมือนเดิมนะเว้ยให้ทุกคนย้อนไปดูได้เลยว่าทุกอย่างคือเหมือนเดิมหมดเลยเฮ้ยแต่ว่ากูไม่ยอมนะรอบที่แล้วกู14ไง
เหมือนเดิม
รอบที่แล้วกูแพ้มันแค่2จานเองนะ
ถ้ากูแพ้นี่ลุงเขามีคนละครึ่งแล้ว ลุงไว้กูเป็นหลานลุง
อ๋อกูได้นะ
เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าใครจะชนะ
เส้นเล็ก
หมูหมก
หมกเอา10เลย
เป็น10
มีเหลือง
มีเหลืองนี่เรื่องอะไร
นั่นมีเรื่องไอ้สัตว์
เอาสัก10 ชามแล้วกัน
นี่คนเดียว10 ชาม
สั่งมาแบ่ง
จ่ายก่อน10 ชามเมื่อกี้
จะแข่งกันเหมือนเดิมพิเศษนิดหน่อย
ได้ลูก
ก็คือให้ลุงอ่ะไปประกาศหน้าร้านเลยครับว่ากินฟรี
วันนี้พูดง่ายๆว่าจะห้ามหันกันเลยใช่ไหม
โอ้ยไม่ยอมภายเวลาแบบแค่แบบสัก1 ชั่วโมงอะ
ได้ยินดีลูกยินดี
เริ่ม
เดี๋ยวกูเลยไปกินหมูหมกมึงด้วยเลยแล้วกัน
เอาหมูหมกอยู่นี่
ก็คือกินไปแล้วกูยังปรุงไม่เสร็จ
ไปกดตังค์ก่อนเปล่า
ไม่ได้รีบไม่ได้รีบกูหิว
ลองท้องที่มันใส่เท้าปะ
รองเท้า
อ๋อ เหมือนเดิม
กูเยี่ยหวาน
ลดน้ำหนักอยู่ไหมเหรอ
อ๋อเรียกกูกินผิดด้านมาตั้งนานผิดด้านไอ้เหี้ย
ยังมึง3แล้วเหรอ แต่ก็เหมือนครั้งที่แล้วเนาะกินช้าสุดแต่มึงก็ชนะอะไรเงี้ย
พูดเยอะชิบหาย
ไม่ต้องรีบเดี๋ยวผมใจเย็นๆดิ
เฮ้ยไอ้หมาที่จะไข่เขาหมาวะนะเพื่อนมึงปะเนี่ย เพื่อนมึงอ่ะ
ให้คนเขามาอยู่แบบไปเรียกเขามาสิเพื่อนมึงเนี่ย ใคร
อันเนี้ย ถ้าสองชามกูแล้วนะโยกพวกมึงอะ
ว่าแต่รสชาติหมูเขาเป็นไงบ้างวะ
ไม่มึงลืมลูกชิ้นเว้ยเนี่ย เดี๋ยวด้วย
ชอบกินเกี๊ยวเหรอมึงชอบกินเกี๊ยวเหรอ แล้วมันเป็นกูอีกแล้ว
หมูหมก10ครับ
หมูหมก5แล้วก็แห้ง
ก็เป็น15
แห้ง5
โอ้ยกินแห้งด้วยว่ะ
บะหมี่แห้ง5
เฮ้ยเฮ้ย
มึงกินให้หมดด้วยนะครับ
ได้ข่าวเราความอ้วน
เดี๋ยวค่อยไปฟิตเนส
เอ้ย20
9ถ้วยอยู่
สวัสดีครับผม วันนี้ขออนุญาตนะฮะพอดีผมมาถ่าย YouTube กัน
น่าจะคนเดิม
ก็ผมทำคอนเทนต์ว่าแบบว่า ใครกินน้อยสุด
แสกกลาง
ระหว่างเพื่อนผมอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเลี้ยงนะ
คนเดิมปะ
ขอบคุณมากครับโอ้
รีวิวประมาณนี้ สั่งมาเฉยๆนะ
สั่งมาทำไมวะ
อัปเดตสกอร์หน่อย
6นะ6 6 6
6 6นี่กูนั่งกินนั่งหยุดกินตั้งนาน9แล้วเนี่ย
เดี๋ยวเรารอ
อีก10กำลังจะมาแล้วนะมึงมาแล้ว10
อันนี้ไม่หมดไม่ห่อครับ ศักดิ์ศรีมันค้ำคอ ก๋วยเตี๋ยวก็เช่นกัน
ครับผมสั่งอีก10 ชามครับ
กินให้หมดนะ
กินหมด
สั่ง10กินให้หมด
ไม่มึงกินให้หมดก่อนเนี่ยของมึงเนี่ย
อัปเดตสกอร์หน่อยครับ
13ผม13
14
ของผม17ครับ
17นี่ยังกินได้อยู่ไหม
โอ้สบายมากเลยพี่
สั่งเพิ่มมาเท่าไหร่ครับเมื่อกี้
เมื่อกี้สั่งมาอีก10มันสั่งกินรอเพื่อนอีก เร็วๆนะ
กูขอให้เรื่องสถิติเก่ากูก็พอละ
เดี๋ยวถ้าเป็นสถิติเก่ากูก็พอละ
อันนี้คนอื่นได้สั่งเพิ่มไหม
ไม่ไหว
รอบนี้
เพราะผมสั่งไป15แล้วผมยังไม่หมดเลยเนี่ย
อันนี้เป็นต่างชาติ2คนมันกิน2คนที่80 จาน
ลุงดูดีๆเขาเททิ้งหรือเปล่า เอาจริงร้านนี้เขาให้เยอะเหมือนกันนะ
ที่นี่เพื่อชามเท่าไหร่
ห้า
15ตอนนั้นเรากินเท่าไหร่ชามละ12
คือเนื้อทางรู้สึกบาท
10 บาทเลยเหรอ
เออ มาได้เยอะ
กินได้หรอ3 บาทอ่ะ
กินที่ไหนวะ
น่าจุนเจือนนะเราอ่ะ
ง่วงนอนแล้วอิ่มมากเลย
ไม่ไปแล้วฟิตเนสอ่ะ
ยังไหวอยู่ไหมครับ
ยังได้อยู่ครับยังได้อยู่ได้อยู่ประมาณแค่2 ถ้วย
มากับมายังไหวไหม
สบาย <laughs> สบาย
ต่อหน้ากล้องสบายหลังกล้องอ่ะ
ปวด
สองรักเลยแบบ
อันนี้ไงเพลงไงสาวรักฉันรัก
มันสองรักไซเมียน
เชียงราย
เป็นภาษาอังกฤษที่พอได้ไหม สีเหลือง
yellow 4 โมงเย็นอ่ะ
เย็นแล้ว
จะได้ติดตามดู
EATSLP ครับ กินแล้วก็นอนเลยครับ EATSLP
เต็มที่นะพี่สั่งกลับไปก็ได้
มื้อนี้น้องเขาเลี้ยงบอกพี่ก็เลยลูก
EATSLP ครับพี่
ติดตาม YouTube น้องด้วยลูก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับช่วยเหลือกันลูกหนุนกัน YouTube ใหม่ใช่ไหมลูก กลับมาทำใหม่ช่วยดันหนุนน้องๆหน่อย
กูเห็นนะไอ้สัตว์
ไม่จานนี้ไม่ใช่จานกูกูสั่งใหม่แต่กูนับนะอยู่ในแก๊งเดียวกันกูนับ
มันมีก๋วยเตี๋ยวปลาป่ะวะ
กินง่ายเหรอ
ไม่อยากกินเนื้อแล้ว
ลุงครับสั่งเพิ่มครับ
ลุงมี
ลุงมีอะไรครับ
ลุงมี
ลุงมีอะไรครับ
นั่นดิมึงมีอะไร จะสั่งก๋วยเตี๋ยว
มาเป็นจานยักษ์อย่างเงี้ย
ชิบหาย ฮะฮะ
ที่ใส่จานสมัยก่อนเนอะ เด็กนักเรียนมันจะชอบกินก๋วยเตี๋ยวแข่งกันก็จะตั้งจานสูง
ครับ
ถ้าสูงเยอะมันโค่นตั้งหนึ่งเนี่ยมันจะประมาณ4-2 จานมันจะถ่ายรูปได้ด้วยลูก
โหดูเยอะมากพี่
หมดต้องกินนี่
ยังกินกูเห็นภาพกูอยู่
กูน้อยจังวะ
ตอนนี้ผ่านไป1 ชั่วโมงแล้ว
อัปเดตให้กล้องมาด้วย
19
เท่ากันเลยว่ะมึงยังมีเปอร์เซ็นต์อยู่นะไอ้หมา
มีเปอร์เซ็นต์ที่กูจะอ้วกอยู่ประมาณนั้น
ออกมาเท่าไหร่
มึงก็เท่ากูแหละมึงนับไอ้สัตว์ มันสู้ตาย
ยังไหวกันอยู่ไหมครับ
มึงจะนับมันทำไมมัน24
26
26
ชนะใสๆหัวใจสี่ดวงไหวไหมครับตัวเล็ก
จะอ้วก
ไม่ไงมึงก็ชนะกูให้กับมึงกินหมดอ่ะ
ถ้วยนี้เพื่อเธอ
ก่อนหน้านี้ก็ยังมีหมูเหลืออยู่
เอ้า ไม่เห็น
เนียนนี่หว่า
โทษ
ก็ใส่ไงสัตว์
21 22 23 24หุ้ย24ลุงครับลุงผมสั่งแห้งอีก5ครับ
คิดว่าเราจะตามเขาไหวไหมเขาสั่งมาอีก5แล้ว
ไหวสบายผมสบายมากผมยังได้อีกเยอะเลยดูสภาพผมเลย
มึงจะกินต่อไปกี่ชั่วโมงอ่ะ
กูกินจังหวะเฮี้ยนี่ยอมแพ้
ได้มาร์ค
ขอให้ลูกชนะด้วยเธอ อ้าว นี่เป็นไงแจกคนใน YouTube ตามนี้กูสั่งมารีวิวน่ากินมากนะไม่ให้พี่อ่ะ จริงบอกพี่เขาถ้าเกิดเวลาผมสั่งใส่เส้นน้อยๆก็ได้ ได้ไม่ต้องกินเยอะผมแบบ
อย่าไปฟังพี่อย่าไปฟัง
อันนี้กูเห็นแม่งเคลียร์หลายรอบแล้วเหมือนเดิมเป๊ะ
มันกินไม่ลงมึงเข้าใจปะ
ผมก็อ่านหมดเลยเนี่ยเรียนหมดเลย ผมมึงเนี่ยน้ำล้นเลยเนี่ย โกงคนอื่นเขาเนี่ยเอานี้ก่อน
เออเดี๋ยวแดกอยู่แล้วเนี่ยไอ้เหี้ยนี่แม่ง พูดมากเดี๋ยวกูหมดเนี่ยกูพอว่ากูก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกัน
หนุ่มๆยังไหวกันไหมครับ
โอ้
ใครไหวไปก่อนเลยครับ
เรามาสรุปสกอร์กันก่อน
ของผม29ครับผม
ของผม30ครับ เราล็อก25 25 25
ยกเลย
โอ้โหแรงก็ยังไม่มีเลยกูตอนเนี้ย
น้ำมันโกงอยู่ในแม่น้ำน้ำเต็มเลย หมดผม22ครับ
โอเคสรุปวันนี้เราได้ The Winner
กติกาใครแพ้คืออะไรนะ
กติกาคนแพ้ก็คนเดียวต้องจ่าย เรียกทั้งร้านเลยครับ
สบายสบายสบาย
เรียกลุงเขามาเช็คเลยไหม
ฝากร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออนงก๋วยเตี๋ยวเรืออนุสาวรีย์ไว้ด้วยนะลูกนะก็ร้านดั้งเดิมส่วนตัวลุงแล้วเนี่ยก็อยู่ร้านเนี้ยมานานแล้วรุ่นที่2ที่3แล้วถ้าเป็นเรื่องก๋วยเตี๋ยวเรือ ลุงยอดรับรองว่าไม่เป็นรองใครลองอยากให้ทุกๆคนได้มาชิมก๋วยเตี๋ยวเรือแท้ๆลูกร้านจะอยู่ตรงกลางนะลูกนะถึงมันจะไม่คึกคักแต่รสชาติมันเนี่ยคลึกครื้นลูก
เออ
โดยเฉพาะหมูหมกนะครับไม่มีที่ไหนแน่นอน
ฝากไว้ด้วยลูกฝากไว้
มีที่นี่เท่านั้น
ขอบคุณมากครับผม
ครับผม
สวัสดี
ครับ
ครับ
ลูกๆสวัสดีลูกๆ
ครับ
เช็คบิลหมดเลยครับอันนี้เดี๋ยวรวมโต๊ะเราก่อนโต๊ะเราเท่าไหร่วะ
ตั้ง ทั้งหมด76ถ้วยนะลูกนะ
ครับผม
1,660 บาทนะลูกนะ
ก็นี้ฝากติดตามช่องใน YouTube ให้หน่อยก็ได้ครับ EATSLP ครับ ขอบคุณมากครับ
2,800 บาทถ้วนลูก
ทั้งหมด
นึกว่าจะ3,000 กว่า
ก็ ผมถือว่าผมช่วยเพื่อนๆแล้วกันครับจริงๆเดี๋ยวแบ่งให้เสมอแล้วก็ช่วยกันจ่ายกับเพื่อนดีกว่า
ไม่เราทำความดีด้วยกัน
ใช่
ใช่ครับ
ช่วยๆกัน
สถานการณ์ช่วงนี้มันแบบโควิดด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยคลิปนี้ก็
ใช่
ประมาณนี้นะฮะแบบย้อนวันวาน reunion กันสนุกดีสนุกตอนกินเนี่ยลำบากตอนถ่าย
แล้วผมเราก็ปิดคลิปกันเท่านี้นะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ให้ช่อง EATSLP ด้วยนะครับ
แล้วก็คลิปหน้าเราจะไปทำอะไรกันติดตามดูครับ
ผมจะเป็น
SUB หน่อยอร่อยแน่
โอเคครับเจอกัน
ถึง
นี่เดี๋ยวเราไปฟิตเนสกันดีกว่า
ครับ